อันนี้ บ่อที่ขุดไว้นะคะ เมื่อกี้ฝนตกเหมือนจะแรง มีน้ำขึ้นมานิดนึงแล้ว อยากจะเลี้ยงปลาแต่ไม่รู้จะรอดไหมเนาะ สูงประมาณ3 เมตร ถึงไหม 3-4 เมตร แต่น้ำยังน้อยอยู่ นี่น้ำจากน้ำฝนธรรมชาตินะคะ หน่วย นี่นะคะ มีน้ำประมาณเท่านี้ เราจะรอดไหม อันนี้ทางเข้าไปด้านหลังนะคะ ไปป่าหญ้าเมื่อกี้ที่ปลูกใหม่ อ้อมไปนู่นชนต้นไม้เลยนะคะ ต้นไม้ สุดเขตพอดี แต่นี่น้ำเมื่อกี้ฝนตก มีน้ำเข้ามานิดนึง นี่นะคะ เห็นโครงสร้างอยู่แวบๆ นี่นะ แต่หญ้าคือประสบความสำเร็จนะคะ เขียวสวยใช้การได้ เดี๋ยวรอดูรุ่นต่อไปว่าน้ำเราจะพอไหม แล้วค่อยมาติดตามว่ากี่วันเกิดนะคะ จะทำคลิปให้ใหม่